สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องนุ่นไทแทนเอนจิเนียริ่งค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ น้องนุ่นจะพามาดูเกี่ยวกับข้อดี จุดเด่น แล้วก็ลักษณะการใช้งานของท่อร้อยสายไฟรุ่น FSU กันนะคะ ท่อร้อยสายไฟรุ่น FSU จากแบรนด์ FLEXICON ตัวนี้ ผลิตจากเหล็กชุบกัลวาไนซ์ม้วนเป็นเกลียวหุ้มอีกชั้นหนึ่งทำให้ยืดหยุ่นได้ดี แข็งแรง สามารถหักงอแรงๆได้ โดยไม่แตกหักง่ายแบบงานทั่วไป ซึ่งรุ่นนี้เหมาะกับการร้อยสายไฟโรงงานทั่วไป และการต่อกับเครื่องจักร สามารถดับไฟได้เอง ไม่ลามไฟ อีกทั้งยังสามารถป้องกันได้ถึง IP 65 กันเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องนุ่นขอฝากผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องนุ่นขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย